สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ วันนี้จะมาบอกครับ คนที่กำลังใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งอยู่ขณะนี้นะครับ ถ้าท่านจะรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสองต่อไปเลย โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ท่านต้องทำอย่างไรทำอะไรบ้าง และทำวันไหน ชมรายละเอียดครับสำหรับคนเก่านะครับจะกดรับสิทธิ์เฟสสองนะครับ สามารถกดได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม เป็นต้นไป ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสาม จะกดวันไหนก็ได้นะครับ โดยไม่จำเป็นจะต้องกดวันที่ สิบหก ธันวาคมวันเดียวเท่านั้น กดวันไหนก็ได้ วิธีกดก็คือไปที่แอปเป๋าตังนะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปที่แอปเป๋าตังขั้นตอนที่หนึ่งก็กดเมนูคนละครึ่งเพื่อเริ่มใช้สิทธิ์นะครับ กดเมนูคนละครึ่งเพื่อเริ่มใช้สิทธิ์ก็กดใช้สิทธิ์นะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นข้อความขึ้นมาว่ายอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์ เราก็กดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์นะครับ ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามจอจะแสดงผลการรับสิทธิสำเร็จแบบนี้นะครับ มีเครื่องหมายถูกวงกลมสีเขียวเครื่องหมายถูกสีขาว เขาบอกว่ารับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสองสำเร็จ ก็เป็นอันว่าได้ใช้สิทธิ์นะครับ ทีนี้การใช้สิทธิ์นะครับ กรณียังมีเงินเหลือนะครับ ก็สามารถใช้สิทธิ์ต่อไปได้ตามปกติตามเงื่อนไขเดิมไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคนที่ใช้สิทธิ์เฟสหนึ่งครบ สามพัน แล้ว ก็ต้องชะลอการใช้ไว้ก่อน จะสามารถใช้สิทธิเฟสสองได้ในวันที่หนึ่งมกราคมหกสี่ครับ วันที่หนึ่งมกราคมนี่จึงจะมีสิทธิ์เข้ามาอีกห้าร้อยบาท แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมหกสี่นะครับ ในขณะที่คนที่ยังเหลือก็ใช้ไปเรื่อยจนหมดนะครับ ถ้ายังไม่หมดก็จะยกยอดไปรวมกับห้าร้อยอีกในวันที่หนึ่งมกราคมหกสี่ครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดการกดรับสิทธิ์สำหรับคนเก่าครับ สวัสดีครับ